โรงเรียนบ้านดอนสำราญ มีจำนวนนักเรียนทั้งหมดรวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คน ระดับปฐมวัย ห้าสิบเอ็ด คน ระดับประถมศึกษา เจ็ดสิบเจ็ด คน และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สี่สิบแปด คน โรงเรียนบ้านดอนสำราญ ภายใต้ปรัชญา เอกลักษณ์ อัตลักษณ์ วิสัยทัศน์ และพันธกิจในการขับเคลื่อนโครงการกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ที่จะส่งเสริมให้โรงเรียนบ้านดอนสำราญ เป็นโรงเรียนแห่งความรู้ เชิดชูคุณธรรม โดยมุ่งเน้นพัฒนาบุคลากร ทั้งผู้บริหาร ครู นักเรียน และบุคลากรของโรงเรียน ให้มีทัศนคติ และการปฏิรูปการศึกษา มุ่งให้เกิดคุณภาพทั้งในด้านผลผลิต กระบวนการจัดการ และปัจจัยต่างๆ โดยมุ่งหวังให้การจัดการศึกษาพัฒนาทั้งระบบ โดยผู้บริหารและครูผู้สอนทุกคนที่มีความสำคัญอย่างยิ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว ในการเป็นผู้นำและการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการเรียนการสอนและการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ จากเหตุผลที่กล่าวมาข้างต้น โรงเรียนบ้านดอนสำราญ จึงดำเนินการจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการ CCPR ภายใต้ DONSAMRAN Model เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนโรงเรียนบ้านดอนสำราญ ตลอดจนการพัฒนาองค์กรให้เป็นองค์กรสร้างสรรค์และผลิตภาพให้เกิดขึ้นในโรงเรียน การจัดการศึกษาต้องเป็นไปเพื่อพัฒนาคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้และคุณธรรม มีจริยธรรมและวัฒนธรรมที่สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน หนึ่ง เพื่อพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการ CCPR ภายใต้ DONSAMRAN Model สอง เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน สาม เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้และมีการวัดประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลาย อันจะส่งผลต่อคุณภาพการเรียนรู้ที่ยั่งยืน ขั้นตอนการดำเนินงาน กระบวนการผลิตผลงาน รูปแบบวิธีการในการพัฒนาสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ รูปแบบที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการ CCPR ภายใต้ DONSAMRAN Model เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนโรงเรียนบ้านดอนสำราญ มีกระบวนการผลิตนวัตกรรม และขั้นตอนการดำเนินงาน โดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง Plan การวางแผน D คือ Data and Information การนำข้อมูลผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนมาศึกษา วิเคราะห์ข้อมูล สภาพปัญหาและผลกระทบที่ส่งผลต่อการเรียนของผู้เรียน O คือ Organization การทำความเข้าใจกับปัญหาและความต้องการร่วมกัน โดยมีเป้าหมายคุณลักษณะของผู้เรียนดังนี้ หนึ่ง การคิดวิเคราะห์ สอง การคิดสร้างสรรค์ สาม การคิดผลิตภาพ และ สี่ การคิดรับผิดชอบ N คือ New Plan การวางแผนการจัดการเรียนรู้ Active Learning การจัดกิจกรรมที่กระตุ้นการคิดวิเคราะห์ คิดสร้างสรรค์ คิดผลิตภาพ และคิดรับผิดชอบ และมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด S คือ Situation การจัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศในชั้นเรียน ให้กระตุ้นและส่งเสริมทักษะการคิด ทั้งทางด้านกายภาพ ทางสมอง และทางอารมณ์ของผู้เรียน A คือ Associated การมีส่วนร่วมและบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ ร่วมสร้างผู้นำ ผู้ตามในสถานการณ์ต่างๆ พร้อมทั้งกระบวนการทำงานในรูปแบบการทำงานเป็นทีม เพื่อส่งเสริมการเห็นคุณค่าในตนเอง ยอมรับในศักยภาพของแต่ละบุคคล มีพลังในการร่วมคิด ร่วมทำ เคารพในตนเองและผู้อื่น ขั้นที่สอง Do การปฏิบัติตามแผน M คือ Measure ปัจจัยสู่ความสำเร็จ บวร ประสานใจ สร้างคุณธรรม กลไกสำคัญของการขับเคลื่อน ความรู้ คู่คุณธรรม ร่วมเป็นเครือข่ายในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ให้เป็นแหล่งปลูกฝังและบ่มเพาะองค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์ โดยมีบ้าน วัด และโรงเรียน เป็นองค์กรหลักแห่งการเสริมสร้างความรู้และคุณธรรมจริยธรรมร่วมกันอย่างยั่งยืน R คือ Render พัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้ความรู้คู่คุณธรรม กระตุ้นการคิด การลงมือปฏิบัติ ด้วยกระบวนการ CCPR และมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ขั้นที่ สาม เช็ค การตรวจสอบ A คือ Assessment การวัดและการประเมินผล มุ่งให้เกิดผลงานจากการคิด และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน โดยครูผู้สอน ลดการวัดและประเมินผลที่มีการแข่งขันมากเกินไป ที่อาจทำให้นักเรียนเครียด และเป็นอุปสรรคต่อการเกิดความคิดอย่างสร้างสรรค์ และส่งเสริมให้มีการวัดและประเมินผลในเชิงบวก สร้างความสุขจากการทำงาน มีความสุขจากการทำให้ผู้อื่นมีความสุขและมองเห็นคุณค่าในผลงานทุกชิ้น ขั้นที่ สี่ Action การปรับปรุงการดำเนินงาน N คือ New Normal วิเคราะห์ผลสำเร็จของการจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการ CCPR ภายใต้ DONSAMRAN Model เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนโรงเรียนบ้านดอนสำราญ สร้างดอนสำราญวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ นักเรียนมีความรู้คู่คุณธรรมอย่างยั่งยืน ผลการดำเนินการ ด้านโรงเรียน โรงเรียนมีรูปแบบการบริหารจัดการภายใต้ DONSAMRAN Model โรงเรียนมีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างทั่วถึง ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาตนเองทางวิชาชีพ มีขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานดี ส่งผลให้ปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่สะอาด ร่มรื่น สวยงาม และเอื้อต่อการเรียนรู้ ด้านผู้เรียน นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น และผลการประเมิน อาร์ ที สูงขึ้น นักเรียนมีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน มีระเบียบวินัย และปฏิบัติตนเป็นคนดีของสังคม ด้านผู้สอน ครูได้รับรางวัลการพัฒนาตนเองทางวิชาชีพ และเชิดชูเกียรติ ครูมีแหล่งเรียนรู้สำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างเหมาะสม